ทำเอามาดามใจเต้นไม่เป็นจังหวะ เมื่อหกหนุ่มไอดอลสัตว์ป่าอย่าง two PM คัมแบ็คในลุคหนุ่มเซ็กซี่ แถมในงานแฟนมีตติ้งที่ผ่านมาก็ทำเอาแฟนๆออกปากขอร้องว่าอย่าเซ็กซี่ไปมากกว่านี้เลย เพราะแค่เนี้ยก็จะทนไม่ไหวอยู่แล้วว่าตัว
อยากจะบอกแฟนๆว่าที่แฟนๆหาว่าพวกเราเซ็กซี่เกินไปนะฮะ อยากบอกว่าช่วยไม่ได้เพราะเราเป็นตัวของตัวเองอะนะ
โคตรหล่อเลยแหมโคตรหล่อเลย อยากเป็นแฟนอยากเป็นแฟน
ก็เกิดมาเป็นอย่างนี้จะให้ทำยังไงล่ะครับ ว่างั้นคนนู้นคนนู้นแม่ผมอยู่เนี่ยครับ คุยกับแม่ผมแล้วกัน
โอเค งั้นแม่คะ ค่าสินสอดเท่าไหร่ มาดามจะรีบยกขันหมากไปขอค่ะ